ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่หกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกาพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้กามีวัวโคมแม่ลูก อ่าเป็นวัวดีบ่มีตำหนิส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร ไกลก็สองร้อยกิโลเมตรเฮากะส่งได้ครับพี่น้องครับว่าจะพูดคุยกันแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางพร้อมครับพี่น้องครับ อ่าบ่หลายใหญ่ห้างเด้อครับพี่น้องครับอ่าสำหรับต้นคลิปนี้ผมก็สิเว้า อ่าราคาขายเป็นโคมเป็นโคมท้ายคลิปก็สิมีราคายกให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ เอาโคมแรกนี่ก่อนเดี๋ยวผมสิอธิบายพ่อสังเกตให้ทราบด้วยทั่วกันครับพี่น้องครับ อ่าเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกตัวที่สองอ่าแม่ก็เป็นไทยเนาะครับพี่น้องครับ แม่ก็บ่สูงหลายเลยครับแม่ร้อยอ่าสิบห้าบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นเมืองชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่า แม่นี่เพิ่นก็ เสื่องแล้วได้สองเดือนนี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่ได้ประกันท้องบ่ได้ตรวจท้องนะครับเอาไปรุ่นท้องเอาเดี๋ยวพาเมืองตัวลูกสาวครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุสี่เดือน นี่ครับตัวลูกสาวตัวที่ว่า มากัดหูเพิ่นตัวน้อยๆ หูบินน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ ต้องแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบ นี่ครับตัวลูกสาวครับ ใจลูกสาวเกินโตเลยครับพี่น้องครับนะครับ ปลายหูที่บินน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับโคมนี่ มองขายเนาะครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่ลูกเพิ่นเข้าไปครับพี่น้องครับสิบ่ได้สับสนครับ ไปเข้าไป สดๆบดบ่มีครับพี่น้องครับไปลูกไปไปหาแม่ไป ไปไปไป นี่ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเมือง อ่า โคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองกันครับพี่น้องครับ แม่ก็เป็นแค่กลางขึ้นมาเนี่ยครับพี่น้องครับ แม่สูงร้อย อ่าสามสิบบวกลบสอง ลูกสาวอายุสองเดือนบวกสี่เขาสามเดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองตัวแม่เพิ่นครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ ใจลูกก็ถือว่าไปวัดไปว่าได้เลยครับพี่น้องครับงัวแบบนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น ลูกสาวก็มีน้ำมีเรื่อง โอเคแหละครับลูกผสมบามันกับประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ งัวไทยเฮาครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนี่กับบริการส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านใด สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยก็พ่อไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันสามารถทับพอใหญ่ได้ครับพี่น้องครับ ครับให้เบิ่งชัดๆรีวิวให้เห็นชัดๆเพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามารับชมคลิปก็สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ งัวเชียงเชียงทุกโคมนะครับผูกล่ามได้ครับพี่น้องครับ บ่มีคอกบ่มีหลักบ่ต้องย่านครับพี่น้องครับเอาไปผูกไว้ อ่าข้างเฮียนก็ได้ครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้มาเมืองโคมนี่ครับ เป็นงัวไทยเช่นกันครับพี่น้องครับ แม่สวยๆไทยแท้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองตัวแม่เพิ่นครับผู้ใดมาความสูงผ่านได้นะครับเพราะว่างัวบ่ได้สูงครับผมขายใน อ่าทาสวยงามทาอนุรักษ์ครับพี่น้องครับ ผู้ใดไปพัฒนาเป็นงัวแฉะ ก็ สามารถนำไปพัฒนาได้ครับพี่น้องครับนี่ครับงัวลูกแรก อันนี้แม่เปอร์เซ็นต์ทองสูงคือกันเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็บ่ได้ประกันทองบ่ได้ตรวจทองเพราะว่า มันเป็นงัวราคานี่นะครับพี่น้องครับถ้าตรวจทองก็เพิ่มทุนเข้าไปอีกครับพี่น้องครับ แต่ว่าดูเลี่ยมตัวดูเส้นทองแล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองสูงครับพี่น้องครับ นี่แม่ก็บ่สูงหลายครับแม่ร้อยสิบห้าเด้อครับพี่น้องครับ งามแบบไทยแหละครับถ้าเปรียบเป็นสายพันธุ์ไทยนี่ก็ยืนหัวตารางได้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น ลูกสาวอายุสี่เดือนบวกสิเข้าห้าเดือน ผมนี่เอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้เช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องบัดนี้เมืองโคมใหญ่มาแม่ลูกผูงว่าลูกแรกแม่ร้อยสามหาบวกลบสอง อ่าลูกไส้อยู่หาเดือนบวกแข้งขาใหญ่ๆนี่ครับ แม่อ้างๆดูกหมู อ่า อ่าโคมนี่ เอฟ ซี กับตัวมาหลายครับ มื้อนี้ ขายให้แบบถือๆครับเอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพ่อครับพี่น้องครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแม่ทับผ่านรอบได้สองเดือนงวดลูกแรก อันนี้ก็บ่ได้ประกันทองนะครับเพราะว่าผมบ่ได้ตรวจครับพี่น้องครับ มันบ่แม่นว่าอ่า บางคนว่าคือบ่ตรวจเนี่ยตรวจแล้วมันเพิ่มทุนไหมครับพี่น้องครับดอกอะพวกผมก็ขายบ่ได้เอากำไรหยังหลายไหมครับพี่น้องครับ ถ้า พวกผมว่าเสื่องก็เสื่องครับพี่น้องครับ อันนี้เสื่องผ่านรอบได้สองเดือน นี่ครับ มึงให้ชัดๆเอาไปรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับแม่เป็นเล่มัน ลูกไส้ก็เป็นเล่มันครับแม่ก็แข้งขาใหญ่ดูกหมูครับพี่น้องครับเป็นง่วงอ้างหนังหนาๆครับง่วงลูกแรกสดๆครับพี่น้องครับ อันตัวลูกไส้เราครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเด้อครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร อ่ากฎกติกาทางคอก กะว่างไว้เช่นเดิมจะโทษเหรียญโทษตั๋วโทษต้มกันมากอีหลีกับจองโทรมาเด้อครับ หรือ พ่อแม่พี่น้อง สียกเมื่อนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับยกเมื่อนี้งวดทั้งหมดแปดโตได้ครับพี่น้องครับเอาไปในราคาหกหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร แค่หกหมื่นบาทได้ครับแปดโตครับ งวดหลักพันเฉลี่ยแล้วตัวใหญ่ตัวน้อยเฉลี่ยกันถูกตัวละเจ็ดพันหาครับพี่น้องครับถ้ายกเหมือนได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์ที่หนึ่งครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บ่เข้าใจโค้มใด อยากจับคู่โค้มใด มีงบซ้ำใดก็โทรมาพูดคุยกับผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ครับ เพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับ ถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองเด้อครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเขานะครับพี่น้องครับ เป็นผลงานน้อยๆที่บ่มีคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ